เราเราเจอแล้วนะผู้ประกวดอ่ะแต่ว่าแต่ละท่านอ่ะที่ว่ามานั่งอยู่ตรงนี้อาจจะยัง
ค่ะเรามีการไลฟ์สดสตรีมมิ่งผ่านช่องทาง Facebook ของมิสแกรนด์แต่ละกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วเป็นไงบ้างคุณตุ๊กตาดำนะ
ที่นี่ต้องบอกก่อนนะว่าเวทีมิสแกรนด์
อย่าไปเจ็บตัวในกับคิดอย่าเอาความคิดความสุขเข้ามาใส่จะชอบความลงบูชาสะสมอย่าไปแค่สุด ซ้ายไปขวาชิดซ้ายชิดขวา ย้อนทางชิค bitch I'm the lady แต่งตัวมั่นแล้วไปเจอเพื่อนสาวมาซาร่าทะเลเนอร์สีขาวใส่ขาสั้นบูทดำขายาว ซ้อนมอไซค์ทุกคนจะต้องว้าว ไปซ้ายไปขวาชิดซ้ายชิดขวาย้อนลง ใส่หูฟังเปิดเพลงพัชชาไม่ต้องพกข้างบ่าและโกชีวิตดีๆชีวิตยังฉันแต่งตามสีสัน we go ซ้อนมอไซค์ทุกคนจะต้องว้าวซ้ายไปขวาชิดซ้ายชิดขวาย้อนลงย้อนลงเลยพี่ แต่งตัวมั่นแล้วไปเจอเพื่อนสาวมาซาร่าทะเลเนอร์สีขาวใส่ขาสั้นบูทดำขายาว ซ้อนมอไซค์ทุกคนจะต้องว้าว
สำหรับการติดตามนะคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมนะคะรักใครเชียร์ใครส่งมารอบ final เราจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะที่โรงแรมสวนลุมไนท์บาซ่ารัชดานั่นเองนะ
ใช่ค่ะฝากติดตามกันด้วยนะคะใครที่อยากจะเชียร์อยากจะติดตามน้องๆนะคะ
แน่นอน
ไปดู
เรายังอยู่ใช่เรายังอยู่นะคะที่นี่อีกสองคืนนะคะวันนี้และวันพรุ่งนี้
โรงแรมบรรยากาศดีมากเลยนะ ค่ะ ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละท่านสวยจริงๆนะ
ใช่นี่เราคัดสรรมาหมดแล้ว
คือสวยไม่ใช่ไม่น้อยหน้าปีที่ผ่านมาเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเวลาให้ช่างภาพเก็บภาพอีกสักนิดนึงนะคะ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะฮะแขกของโรงแรมนะที่มาร่วมในการ
เออเดี๋ยวฟังนะฮะ เดี๋ยวโดรนจะอยู่ทางนู้นนะ ทุกคนฟังนะท่านกรรมการนางงามด้วย โดรนจะวิ่ง
ว่าตื่นเต้นนะลูกทำหน้าตื่นเต้น เอาละยังหนึ่ง สอง มิสแกรนด์สระแก้ว แน่นอนพรุ่งนี้ฮะรอบขวัญใจพัทยาสระแก้วนะฮะมาให้กำลังใจน้องๆผู้เข้าประกวดได้
นะคะ ไปติดตามกันได้เลยนะคะที่แฟนเพจ
เป็นยังไงบ้างนะฮะต้องบอกว่าเพิ่งเดินทางมาถึงเลยถูกไหม
ใช่ค่ะวัน
ที่เดินทางมาถึง
อยากให้น้องปัญญาเนี่ยขอบคุณแขกที่มาร่วมในการชมรอบชุดว่ายน้ำนะคะที่เป็นแขกของโรงแรมด้วยนะ
Have a great moment and more like more exclusive event that's waiting for us right now.
นี้น้องปัญญามิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบสาม
แล้วก็ improve ตัวเองให้มากขึ้น ถึงแม้ว่ามงกุฎจะมีแค่มงเดียวแต่อย่าเชื่อว่าประเทศ
ครับอ่าสื่อมวลชนแล้วก็กองประกวดที่ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินเวทีผู้หญิงนี่ก็คือมีความ beautiful ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีความเป็นของเขาเรียกว่า
วันนี้เราจะมี after party กับสาวงามผู้เข้าประกวดทุกท่านกันนะคะ
เชิญก่อนครับ เชิญนะครับ
นาฬิกาครับนาฬิกา มานะครับหนึ่งสองสาม